เป้าหมายและหน้าที่ของพระยาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิศาสดาเจ้ากุศลศรีอริยเมตไตร ในการบำเพ็ญมายาวนาน 33 อสงไขย เพื่อมากู้ธรรมกู้โลกปรับสมดุลจักรวาล ช่วงหลังกึ่งพุทธกาลหลังคริสต์ศักราช 2000 หรือเมื่อย่างเข้าใกล้ฮิจเราะห์ที่ 1,500 ปี คือศาสนาอิสลามเดินทางมาไกล ใกล้ถึง 1,500 ปี วันนี้พุทธศักราช 2567 ศาสนาอิสลามเดินทางมาได้ 1,445 ปี บัดนี้จึงถึงเวลาที่พระยาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิต้องทำหน้าที่กู้ธรรมกู้โลกปรับสมดุลจักรวาล ใครผู้ใดที่รับหน้าที่มาทำแต่ไม่ยอมทำหน้าที่ ที่อาสาลงมาทำ หรือได้รับมอบองค์การลงมาทำ แล้วใครไม่ทำหน้าที่กู้ธรรมกู้โลกปรับสมดุลจักรวาล ผู้นั้นต้องโดนลงโทษไปตามกฎมนเทียนสวรรค์ จึงขอแจ้งเตือนทุกดวงจิตวิญญาณ ที่ได้รับองค์การงานกู้ธรรมกู้โลกปรับสมดุลจักรวาล มาจากพระเจ้าคือพระบรมบิดาพระมารดา ดวงจิตวิญญาณของทุกคนที่ให้ดวงจิตวิญญาณ ลงมาเกิดที่โลกมนุษย์ แล้วให้ผู้ที่รู้ตัวแล้ว เร่งรีบเร่งทำหน้าที่ของตัวท่านเองให้ดีที่สุด โดยไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่น และไม่ทำร้าย ไม่ทำลายผู้อื่น ไม่ทำหน้าที่ที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน ให้โสสิ นิ่งช่างวางเฉย กรรมใครกรรมมัน กรรมของมัน ไม่ใช่กรรมของกู มิเช่นนั้น จะกลายเป็นกรรมของตน ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ตน เพราะยุคนี้เรียกว่า ยุคพระยาธรรมิกราช หรือยุคพระศรีอาน หรือยุคพระเยซู หรือยุคอีซา มาทำหน้าที่พิพากษากรรมคนบาปทั้งโลก ด้วยภัยพิบัติจากดินน้ำไฟลม10ประการ สงครามโลกครั้งที่3ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ สงครามเชื้อโรควัคซีนโควิดเพื่อทำลายคนบาปทั้งโลก ทุกคนทุกดวงจิตวิญญาณ มีหน้าที่รักกันเมตตากัน ให้ทำหน้าที่ตนให้ดีที่สุด หน้าที่ใครหน้าที่มัน ไม่ก้าวล่วงกัน เพื่อความสงบสุขเกิดสันติภาพ เกิดยุคชาวศรีวิไลชัยโย เกิดยุคแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เกิดสังคมกุศลศีลอริยเมตไตร บนแผ่นดินโลกอย่างสมบูรณ์ จบข่าว รักเมตตา พ่อพระยาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิ ศาสดาเจ้ากุศลศรีอริยเมตไตร วันที่ 26 มีนาคม พ.ศ.
2567 คัมภีร์ พระยาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิศาสดาเจ้ากุศลศรีอริยเมตไตร เรื่อง การกอบกู้ทำการกอบกู้โลก การปรับสมดุลโลก การปรับสมดุลจักรวาล การสร้างประเทศไทยสยามสร้างโลกมนุษย์ เข้าสู่ยุคแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง สังคมกุศลศีลอริยเมตไตร ด้วยนโยบาย 6 ประการ ดังนี้ ข้อ 1 การรู้ทันตัวแทนเทพฝ่ายพระยามาร คนยิวตระกูลรอธชาย ตระกูลร็อกกี้เฟอร์เรอร์และพวกฝรั่งตะวันตก สมาคมฟรีเมซัน สมาคมอิลลูมินาติ ขบวนการไซออนิสต์ นาโต UN เฟด CIA NGO KGB ไอซิส ข้อ 2 การเมืองระบอบพ่อแม่ปกครองลูก มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และต้องรู้เรื่องทุนนิยมเสรีประชาธิปไตยสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ข้อ 3 ระบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยสหกรณ์ร้านค้าธนาคารหมู่บ้าน ข้อ 4 การจัดตั้งกองกำลังจิตอาสา 4 ล้านคน มาจัดการปราบคนโกงชาติ ปราบผู้มีอิทธิพลมาเฟีย ปราบยาเสพติด ปราบบ่อนการพนันทุกชนิด ปราบพวกนักบวชอาลัชชีหากินกับศาสนา ข้อ 5 การสร้างคุณภาพคนไทยสยาม ให้มีมหาสติฉลาดปัญญาดี ร่างกายแข็งแรง ด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์ การโภชนาการ เทคโนโลยี ไอที นวัตกรรม ข้อ 6 การสร้างคุณธรรมให้คนไทยสยามมีจิตใจดีงาม มีความรักเมตตากัน มีความซื่อสัตย์ มีความถูกต้อง มีความเป็นจริง มีความกตัญญู มีความเสมอภาค มีความเป็นกลาง มีความยุติธรรม มีความเที่ยงธรรม มีความเป็นธรรม มีความสุขสันต์หน้าใส มีจิตใจว่างว่าง เบิกบานถึงนิพพานคนเป็น มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ปฏิบัติตน ปฏิบัติธรรม ด้วยมี องค์คุณธรรมมิกราชาวิเศษ 6 ประการ เป็นธรรมนูญดำเนินชีวิต